สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับนิรันดร์ คาร์โปรเจคนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาส่งงานเป็นจอตรงรุ่นสำหรับ ฟอร์จูนเนอร์ สองพันสิบเจ็ด สิบแปด หรือ ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าระบุมาว่าต้องการความเร็วเครื่องเท่าไหร่แรมเท่าไหร่นะครับสำหรับจอตัวนี้ เป็นจอแก้วนะครับเป็นจอแบบไอ้ พี เอส ไอ นะครับความละเอียดของค่าจอก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ของ Android เลยนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันว่าตัวนี้ รองรับอะไรกันได้บ้างนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Android มี Play Store ให้เราเลือกนะครับ จะเป็น Google Map จะเป็นแผนที่ต่างๆแต่ว่าเราลงลงชื่อเข้าใช้งานก่อน Bluetooth ก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม ฟังก์ชัน control พวงมาลัยกดได้เหมือนเดิม นี่นะครับขึ้นแสดงอยู่ที่หน้าจอนะครับ ของรถทุกอย่างพร้อมกล้องถอยหลังนะครับ นี่นะครับกล้องจะก็จะเป็นกล้องเลนส์วอนะครับเป็นกล้องมุมโค้ง นี่กล้องถอยหลัง เดี๋ยวเรามาดู YouTube กันสักนิดว่าความเร็วตัวนี้เร็วขนาดไหนนะครับ นี่นะครับแตะปุ๊บขึ้นปั๊บเลยนะครับดูความเร็วนะครับ ลื่นเปิดลื่นเปิดนะครับเนี่ย ลื่นมาก ลื่นจริงๆ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันสักหน่อยนะครับ
สหายสุราก็ได้ เอานั้นก็ได้นะไม่เอานั้นอ่ะ
มา
หลวงพ่อกลวย หลวงพ่อกลวยลงขึ้นอีก ขึ้นขึ้นลงลงลงเออเออเออนี่ตรงนี้เออ
เฮ้ย คาถาไหม
คาถานี่แหละคาถา
นี่ความเร็วเครื่องนะครับ ขึ้นอยู่กับเน็ตเราด้วยนะครับจะเร็วจะช้า นี่โฆษณานี้เดิมๆนะครับ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูก
เสียงก็ดีนะพอฟัง
เสียงใสนะครับสำหรับจอตัวนี้
มีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย ชีวิตลูกแย่ เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้ พ่อโกยช่วยลูกทีอยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปี ยังไม่พ้นจากความปวดร้าวพ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจ ลูกที วอน พ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนาโด่งดังกับเขาสักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สัก คน โอมสิทธิเท้าฟื้นจรัญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็น
สำหรับนะครับลูกค้าท่านไหนท่านใดนะครับ ที่ว่าสนใจเกี่ยวกับจอตรงรุ่นนะครับ สามารถทักหาแอดมินเราได้นะครับ ช่องทางนะครับ Facebook นิรันดร์คาร์โปรเจกต์ทั้งสามสาขาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาหน้าเมือง ทั้งสองสาขาประตูน้ำนะครับ ราคาก็คุยกันได้นะครับสำหรับจอเดิมคันนี้จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เล่นแผ่นได้นะครับ เนี่ย อันนี้จอเดิมลูกค้า อันนี้จอใหม่เป็นระบบ Android นะครับ แล้วก็ฝากไว้อยู่ช่องทางนะครับ เข้าไปดูแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe นะครับ ช่องทาง YouTube นะครับนิรันดร์คาร์โปรเจกต์เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ TikTok นะครับ
คน
อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะครับ กับนิรันดร์คาร์โปรเจกต์เหมือนกันสำหรับวันนี้นะครับ ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ เหนื่อยใจ
พูดรวมอะหายใจมั้งไหมอะ
มีเงิน
โอเค
มี
อ่ะเรียกลูกค้าเลยนะ
ทอง มาหล่อเลี้ยง